ทุกๆหน่วยงาน ที่ที่อยู่ในพื้นที่ ก็ตอนนี้ก็ต้องร่วมมือกันดีเป็นพิเศษเพื่อให้ แก้ปัญหา ต่างๆที่เกิดขึ้น ได้เพราะว่า ในในการที่มีโรคระบาดนี้ก็มีหลายอย่างที่ทำตามปกติไม่ได้ ก็ต้องทำให้ ทั้ง นักเรียนและชาวบ้าน มีความ เป็นอยู่ที่ ดีที่สุดแล้วก็แก้ปัญหา ไปได้เมื่อเกิดเหตุการณ์คือหมดเหตุการณ์ที่ดีขึ้นก็จะได้ ดำเนินชีวิตเป็นปกติได้ คือ เรื่องของการจำหน่ายผลิตผล ที่ต้อง มีการต้องขนส่ง แล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็ การ รับซื้อก็จะมี น้อยลง ก็ต้องขึ้นช่วยตรงนี้แล้วก็ การ ขายก็มาต้องขายทาง อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งก็ไม่ใช่ง่ายนะ ปัญหาก็มาเรื่องเดิมคือเรื่อง ขนขนส่ง ก็ต้อง จัดหาพวกที่ มีการสามารถที่จะ สอนเรื่องเกี่ยวกับการ ขายก็ มีหน่วยงานต่างๆที่จะจะช่วยแนะนำได้ นี่ก็ วันนี้ก็ ซื้อผลิตผลจาก เกษตรกรทางภาคอีสานลองมาจำหน่ายดูใน ในกรุงเทพก็ไม่ใช่ง่ายเพราะว่าหลายๆแห่งก็ปิด ไม่ ทาง ตลาด ปิด ศูนย์การค้าปิด ก็ ก็ต้อง พยายามทดลองดูเพราะว่าเขาเปิด ตอนนี้เขายังเปิดซูเปอร์มาร์เก็ต ก็ จำหน่ายเพราะว่า ราคาของใน ส่วนภูมิภาคก็ย่อมเยาวกว่า